อ่าสวัสดีนะครับผม อ่าวันนี้เอาเครื่องมาใส่โครงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปลอง ย่ำกันนะครับย่ำหมัก
โอ้จริงเบาหวงเลยเว้ย
อืม <laughs> อ่าตอนนี้จะเป็นนกหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ
ไปไม่ได้เอ๋อย่าเพิ่งไปสอง
อ่าเป็นใบหน้าห้านะครับ
สอนก่อนไงจะติดนี่
เออมันจะได้ติดง่าย
มันวงสามสิบป่ะเนี่ยตัวเนี้ย
กึมเลย ยี่แปดสิ
เอ้ยวงยี่แปด
แปดใบแปด
ยิงเต็มเรือของพิสันนะ
อ้าว คนละหอบเอ๋
ลองอ่ะ
ใครหมุนติดเอ๋หมุนติด
เร่งเกินป่ะพี่
นะ
เร่งเกินป่ะเนี่ย
หนึ่งนิดเดียว
พอเบาอีก
ดูดูได้เป็นหนาติดวะ
ตรงเลย
โอ้โหปั๊ม <laughs> เอาแล้วอีกนิด
เฮ้ยมันติดแล้วนะ
เอ๋ไปแก๊สมา
ติดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดแต่กูอะติดแล้ว กูไม่ติดแต่มึงไม่ต้องมาถึงแล้วเอ๋
เบาดิเบาเลยอีก เบา
เบาพ่อเบาเขาเล่นพอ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  โอ้ โอ้จานท่อรั่วไปเลยวะ
ฮะ
ท่อวะ แตกนี่แก้ว
อะไรรั่ว อะไรรั่วอีกแล้วเพิ่งเชื่อเมื่อวานเนี่ย
แตกนี่แก้ว แตกล่างแก้วล้มออกล่างเลย
ควันออกเนี่ยเนี่ยควันออกรูนึง
นี่
โอ้
นี่นะฮะไม่ติด
อ๋อข้างล่างไม่ได้เชื่อมา
อืม
นี่นะฮะ
มองไม่เห็น
ไม่ติดนะฮะ
จริงๆก็ต้องอะไรชุด
เฮ้ยตามจริงมันต้องใบก้อนไม่ใช่เหรอไอ้
อืม อ่านี่นะครับ
เอาเบาหน่อย
หนักแรงต้องต้องยอมเหนื่อยนะครับ <laughs> ไปจ่อไว้หูนะ
เดี๋ยวพูดสิเพื่อน
เอาเลยสามทีติดแล้ว ไม่ต้องไปจ่อลึกมากนะเอ๋ อย่าไปจ่อลึกมากห่างๆหน่อย จองห่างเออแค่นั้นแหละพออ่า เอ้ดูนี่เร่งดีกว่าเมื่อวานเลยเนี่ย มีลุ้นเนี่ยเอ๋โดนแน่เลยดูท่าทางเนี่ย <laughs> รู้แล้วจะเสียอะไรอ่ะ <laughs> ฮะ จะแพ้จะแพ้รู้แล้วจะเสียอะไรอ่ะ
เฮ้ย จะเร่งลูกแตกอะ
เออ
ยอม
เออ
ก็แรงว่า ว่าจะเก็บ
เออ เอาเอาเหล็กไว้นอก เอาเนี่ยงวมไปเลย นั่นแหละ ติดติดให้มันร้อนตั้งหน่อย
แตก
เออยังหอบดีเลย
โอ้ยวายดังเลยวะ อ่างจะเหนื่อย
เอ๊ะ ใส่อะไรครบป่ะทางในอ่ะ
ครบเปล่าไม่รู้นะครับ
อ่าเอ๊ะวางยาคู่ต่อสู้อีกแล้ว
เอ๋ ไม่รอดนะไอ้ของอะ ไม่เฮียงสี่แบบบ้านหรอวะ เอาของไปดีกว่าเดี๋ยว ต้องมาหาแล้วครับ
อ่ะตอนนี้ใส่ขุบแล้วนะครับ ขุบจะเป็นลูกทุบนะครับ ขุบกี่เมตรอ่ะ
เมตรเจ็ดสิบ
อ๋อขุบเมตรเจ็ดสิบนะครับ
ไอ้เหี้ยพลาดต้องใส่ไปด้วย
โอ้ขุบร้านเดียวกันแน่เลยเนี่ย เนี่ยจริงเคยซื้อมาอยู่เนี่ยขุบร้านเนี่ย
เป็นพิมิตนะ
ซื้อจากสามง่ามอ่ะ อ่าตอนนี้เดี๋ยวจะเอารถขึ้นนะครับเดี๋ยวจะไปลองนะครับ โอ้โหน้ำมันในซามเลย ท่อแตกแล้วนะครับจะไม่ทันโรงงานเลยนะครับ ใส่มันจะช้ำมาเยอะ อืม โอ้ยแสบตา
ฉีดไปรถปอน
อ่าตอนนี้นะครับได้ขับขึ้นเทรลเลอร์แล้วนะครับ คือกำลังดีนะครับตอนนี้คือเดินระดับนี้นะครับแล้วก็ ขึ้นไหวนะครับเกียร์หนึ่งนะครับ
สู้ดีด้วยนี่
สู้ดีนะครับโอ้ยไม่สู้เหรอ
ไม่สู้แล้วเดี๋ยวต้องถอดหมวก
อ๋อยอมแพ้ไม่สู้ยอมแพ้แล้ว
ต้องเอาฉีดไปรถปอนมั่ง
เฮ้ยไม่เกี่ยว
เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวอาจจะไปลองกับคันนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาไปเชือดนะครับอ่าเชือดแบบนิ่มๆอ่ะ คือเขา เขามีข้อตกลงกันนะครับอ่าแต่ใครแพ้ต้องเสียอะไรนะครับ
เสียให้ใครต้องระบุด้วยว่างั้นนะ
เออเสียให้อาจารย์นะครับ นี่ขุบกาเกื้อนอะไรเนี่ย โอ้ อันนี้นะครับจะเป็นเกลียวปรับนะครับ อ่าของอะไรเนี่ย
เป็นใหญ่คู่ครับ
อ่าตาปืนใหญ่คู่นะครับ
ต้องเข้าแล้วสปอนเซอร์อ่ะ
อ่าถือว่าใช้ดีเลยนะครับเกลียวเขาจะลึกนะครับอ่าจะไม่เหมือนไอตัวสีสีน้ำเงินเนาะ
ใช่ครับทั่วไปของตลาดเดี๋ยวก็หลุด
อ่าของตัวตลาดมันเป็นเกลียวธรรมดานะครับทีนี้มันจะเป็นเกลียว นะครับเกลียวลึกนะครับ อ่าต้องหาแบบนี้มาใช้นะครับถึงจะดีนะครับ แล้วเขามีตัวล็อกสองตัวเลย
ใช่
อ่านี่นะครับตัวล็อกกันรูดนะครับ
ของพี่หนุ่มมีตัวเดียว
เหรอ เออ
แม่ควันพ่อ
อ่าตอนนี้เรามาถึงนาแล้วนะครับผม อ่ามาดูตอนละลงกันนะครับ
เอานี่ใช่ไหม
งานนี้เจ้าเอ๋มีหนาวแล้วครับ
ติดผ่านป่ะพี่
ฮะ ไม่ติดนัก ห่างเยอะ อ่
ขันเปล่า
อ่า เห็นควันขาวๆอย่างนี้ถ้าบางคนไม่รู้นี่มันไม่ใช่เครื่องหลวมนะครับ คือมันเป็นรถที่ทำมานะครับ อ่า
เฮ้ยน้ำมันออก
ออกท่ออ่ะดีแล้ว
นี่ไงแตก ก็แตก
อ่ารถคันนี้จะเสียเปรียบเรื่องใบล้อนะครับอ่าใบล้อมันเป็นใบคู่ตัวนกนะครับ แต่ของจ้าเอ๋เขามันจะเป็นใบหกนะครับ โอ้น้ำมันออกท่อแล้วเว้ย
โอน
<laughs> อ่าเดี๋ยวจะลองวิ่งให้ดูนะครับ หัวจะหมูหรือจ่า <laughs> นั่นนั่นคุกกี้โกงเขาน่ะ โอ้ อ่ะ ตอนนี้ได้ลองวิ่งแล้วนะครับ มาแล้วเสียงมาแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ <laughs> โอ้ เป็นไง <laughs> อ้าวรู้สึกจะคิดหนักแล้วนะครับ <laughs> เอาถอยลงไปในคลองแล้ว <laughs> เป็นไงเอ้าเป็นไงเอ้าเป็นไงเอ้า <laughs> ฮ่าฮ่า โดนละ
โอ้กูมากู
โดนฟังเสียงเลย
โดนคืนนี้แกไม่ได้นอนอ่ะ
เฮ้ยเอ๋รอบสูงแกอีกอะ โอ้ เอาเรื่องครับ ฮะได้ไหม
ไม่หนาวต้องเอาพี่
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาแค่คันเดียว โอ้ มันติดมือจังเลยเอ๋ คันนู้นทำไมติดมือดีจังเลยล่ะ
ไอ้เหี้ยสามตุ่มแท้ๆน่ะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ่ารู้สึกว่าควันจะหนาไปหน่อยนะครับอ่าเพราะว่าปั๊มผมคลายมาเต็มที่แล้วครับ แต่ฟังเสียงก็โอเคครับเฮ้ยเฮ้ยหมุนหมุนหมุน <laughs> โอ้ยเอาไงดีวะเนี่ยหมุนดีจังเลยว่ะ โอ้สุดยอด เดี๋ยวจะมาถามความรู้สึกของรถนะครับว่า แตกต่างจากเดิมเยอะหรือเปล่า เอ๋ไม่หนาวนะรอบนี้เอ๋ไม่หนาว โดนไปห้าแดกเปล่า เป็นไงบ้างอ่ะ
ไม่นอน
คนละเรื่องเลยเอาคุบ
เด็ดดูกินเด็ด
เอาคุบลงหน่อยก็ได้เอาลูกลงหน่อยก็ได้ ล้นล้นล้น โอ้ ไม่ยอมไม่ยอม
ปีว่ะ
ฮะ
ปี
เห็นแล้วใบมันฟีดเลยอ่ะ โอ้มองเห็นที่แรกแล้วโอ้โหรอบไม่ธรรมดา
ฮะ
บอกรอบไม่ธรรมดาเลยเห็นแล้วอ่ะ
แล้วบอก
ดูแล้วมันล่อนจังเลยอ่ะเดี๋ยวเอาลูกลงหน่อยก็ได้ สักสามเกี้ยว ต้นมาแล้ว ของเขามันได้ใบหกไงมันเก้าดี อ่า น้ำมันโค้งมันย้อยเหรอ อ๋อ
สัตว์
ใช้เบอร์อะไรใช้เบอร์อะไรอยู่เนี่ย
อะไรวะมันแถมมาที่มันแถมมา
เบอร์เก้าสิบ
เหนียวตึ๊บอ่ะ
อ๋อ ถอดเปลี่ยนซินนะเปลี่ยนตรงนั้นน่ะ
ฮะ
ไอ้ตรงกระบอกมันน่ะมันจะมีกระบอกอยู่ใต้อ่ะ มันรั่วตรงนั้นหรือเปล่า
มันรั่วตรงฝาเนี่ยออกไปอ่ะ
เหรอ เดี๋ยวต้องเจอไว้หกเหมือนกันอ่าซัดใหญ่เลยครับ อ่ะไปเลยครับตอนนี้ ยอมก็ไม่ได้นะครับตอนนี้ อ่ะไปแล้วนะครับ อ่ะ ไปแล้วนะครับ อ่าตัวนกนี่จะเสียเปรียบเรื่องใบล้อนะครับอ่ามันเป็นใบล้อเดิมคู่ตัวนะครับ อ่าของตัวเอกจะเป็นใบคนหน้าหกนะครับ มาแล้วนะครับตอนนี้ คือล้อนะครับล้อเหมือนมันฟรีทิ้งเยอะนะครับตัวนู้นนะครับ เออ เดี๋ยว เปลี่ยนล้อเลย เปลี่ยนเปลี่ยนล้อ
ไม่ไปของไปไปไม่ไม่พ้นเลยน่ะ
เนี่ย การหมุนนะล้อคันนู้นเอาไว้กว่าเยอะเลย แต่ไม่เดิน
มันเดินหนัก
อ่า เดี๋ยวผมว่า save ควันทั้งหน่อยดีกว่าป่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเอาควันเข้าหน่อยดีกว่า
มันกลัวจัดเนาะ
อ่าความเยอะหน่อย
เอาไปใกล้ๆ
อ่าอ่าเดี๋ยวจะมาตั้งปั๊มหน่อยนะครับเพราะว่าควันมันเยอะนะครับ มันมีมันมี บี ยี่สิบผสมด้วยนะครับน้ำมัน
ไอ้เรื่องมัน
ไม่ท้ายเขาไม่เดินไปด้วยท่อเปล่า อ่า อ่าลองดูอ่าได้เอ๋แล้วได้เอ๋ลองนะครับ
ทำหนีแม่งนะ
อันนี้มันได้ใบล้อไงใบล้อมันดีด้วย เออ เป็นไงเอ้า มันเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ยแม่งไม่ตัดเลยอ่ะ
ไม่ตันเลยเหรอ เป็นไงมันมันมันดูดติดมือดีป่ะเครื่องอ่ะ
เฮ้ยรอบแม่งสูงว่ะ
สูงเหรอ อ่ะ อ้าวถ้าอยากลดก็ลดบอลมันฉีดได้
แล้วถ่วงอ่ะ
ถ่วงเท่าเดิมนี่แหละไม่มีผลหรอกนิดเดียว
ของไงมันตัดอ่ะ
ฮะ
เห็นหนึ่งอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ฮะ
แต่มันไปมันหมดนะเว้ย ว่า
หมด
หมดว่ะพี่
เออ
ไอ้เหี้ย
มันไปแล้วมันหมด
คือมันไม่ไหลเหมือนแก ไอตัวนี้ไหลดีไหม
ตัวนี้ไหลกว่าไหลกว่า
หรือขึ้นเรื่อย หรือมันขึ้นเรื่อยอั้นไหมเวลาเร่งมากอ่ะ
มันไหลเรื่อย
เหรอ ลองลองดูบอลมันฉีด
ก็ไม่ได้ก็ยันหลุมมาแถวนั้นไม่ยอม
แม่ หาอะไรมาแลกนะจะไม่เอาตังค์นะ
ได้
<laughs> คือตัวเนี้ยมันเหมือนมันวิ่งลอยดีนะแต่หมดหมดเฉยๆเลย เออ
เมื่อกี้ไปตันเลยน่ะ
อ๋อ
ถึงตันเลยเมื่อกี้
อืม
เป็นที่เป็นทีม
มันหลายอย่าง เนี่ยของแกลองหาท่อมาลองดูใหม่เนี่ย เขาเหมือนจะไหลก็ดีอ่ะ เพราะตัวเนี้ยท่อมันมีโป้งมีพักนะครับเพราะว่ามันมันไม่ดีนะครับ อ่า มันจะทำให้เครื่องไม่ค่อยไหลนะครับ ท้าย แต่ก็ถือว่า วิ่งดีกับเครื่องเดิมเยอะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ขับมากลับทำกลับเดิมนี่คงไม่ทำแล้วมั้งเนี่ย
คนละเรื่องเลย
<laughs> มันเสียอย่างเนาะใบล้อถึงว่าเนี่ย
ล้อไปล้อโอ้ฟรียิกเลยถ้าลงหล่มเมื่อกี้นี่ปูดเลยหมุนแต่ล้อรถไม่ไปอะ
อ๋อ เออ ลองไหมล่ะลองงัดใบตั้งดูไหมจะได้ไม่ต้องใส่ใบอก
ได้ปะ
ได้
ถอดดิ มึงจะย่ำอยู่เลยแตกมาเรื่องนี้แกน่ะจาน
ไอตัวนู้นมันอาจจริงๆ <laughs> โอ้โหจะถึงไหนจะวิ่งถึงไหนเนี่ย โอ้
จานดูมันแตกมานี่เลยล่ะ
เอออะไรวะ
ชอบไปเลย ล็อกคอลงไปนะ
อ่าไปจะทำอะไรกันก็
เฮ้ยลุงเกี่ยว เกี่ยวที่เกี่ยว
เอาโอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ผมหงุดหงิดแล้วครับ
อ่าเอ็งมีอีกแล้ว <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอ่าช่องสมคิด นาดอนนะครับผมสวัสดีครับ